นี่จมเนี่ย หมูเขาหอดนาแล้วเจะคล้าของบ่ได้แล้วนะไอ้มัดกาใหญ่ขนาดนี้นี่
เพื่อจะไปเมื่อไงบ่
ถ้าสมมติว่าจะเป็นเวลากินข้าวเนาะ
เพื่อจะกลับง่ายไหม
จากพักหนึ่ง
จะกลับง่ายเอาหลานกลับที่น้ำแม่ถ้าพ่อ
จากพักหนึ่งนี่ไล่กำลังถ่ายวิดีโออยู่นี่ จากพักหนึ่งเนาะนะคะ เธอจะไปทำอะไร
พอพอประทันง่าย ก็ไปใส่ประทันมากทำทำ
อ๋ออ่ะฉันก็จะไปไว้บ้านนโกแหละเธอไปรับที่บ้านนโกแล้วกัน ไปไว้บ้านลูกชายเนาะแต่จะมาถ่ายวิดีโอจักหานาทีก่อนไหมเอาลงจากคลิปก่อนบ่ทันได้มีคลิปอ่าเช้าให้เท่าหน้าถอนกาเนาะพี่น้องมาให้พี่น้องรับชมจักหานาทีก่อนเนาะนะคะ เพราะว่าตอนนั้นบ่มีคนเขาประกอบเนาะบ่มีคนมาเตะกามาหยังให้เบิ่งเนาะแล้วก็บ่มีคนมามัดกานี่ที่เตรียมตัวมันสิเอาไปจุ่มน้ำเด้พี่นี่มันสิไปไว้ในบวกน้ำเนาะพี่น้องไปตั้งจุจุจุไว้กับก้นแอ่งเนาะเพราะว่าตอนนี้ขาดน้ำฝั่งนี้น้ำยังไม่มีเนาะฝนยังบ่ตกเนาะนะคะ ก็เลยเอาคลิปมาฝากพี่น้องจักสี่หานาทีเนาะนะคะ ถ้าเพิ่นยังบ่กลับง่ายเพิ่นว่าเอาหลานเมื่อนำเด้อก็จะไปไว้บ้านลูกชายให้เราไปไว้เอาหันเนาะนะคะ อ้ายรู้สึกว่า วันนี้นั่นผู้แบกหญ้าก็แบกมาแล้วเด้บาดนี้มีผู้ประกอบวิวให้แล้ว <laughs> ผู้แบกหญ้าก็แบกมาแล้วพุ่นที่พุ่นมาประกอบวิวให้แล้วเนาะนะคะ นี่อุ้ยได้เวลา พากันกินน้ำอัน อยู่หันละน้ำอัดลมอยู่หันละอ้ามีผู้แบกหญ้ามาแล้วบาดยางใส่เลย ยางใส่หญ้าเลย โอ้ยนะ พุ่นคนแบกหญ้ามา พุ่นยางใส่ยาวๆเลย
ต่างมันซ้ำรอบ